สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้า Nissan X-Trail ตัว สองจุดศูนย์ วี Hybrid นะครับ เป็นรถผลิตปี สองพันสิบห้า ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้คือของเขาเนี่ยมันเป็นรถ Display ครับ เป็นรถโชว์ตามงานเนี่ยมาจาก Nissan Motor เลยคันนี้ครับ คือรถเนี่ยสภาพใหม่มากนะครับ แต่ว่าเนี่ยรถเพิ่งเข้าเลยไม่ได้ทำความสะอาดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเนี่ยคันนี้มันมีอะไรพิเศษมาบ้าง อย่างแรกเลยที่เราได้มาเนี่ยคือชุดแต่ง คือตัวนี้เป็นรถที่ไว้โชว์ตามงานเขาก็จะใส่ชุดแต่งมาให้เลยเนี่ย จะมีในส่วนของกระจังหน้านะครับ สเกิร์ตข้าง แล้วก็ลิ้นหลังอาจจะเราพาไปดูกัน บางคนบอกอีกไมล์สี่พันกว่าจริงไหมคันนี้ไมล์สี่พันแท้ๆนะครับ เป็นรถโชว์ไมล์ไม่ คือมันเป็นรถไปจอดโชว์อะครับ มันเลยไม่ค่อยได้วิ่งไมล์ค่อนข้างน้อย รถหายากครับแบบเนี้ย เนี่ยมีในส่วนของสเกิร์ตข้างนะครับ เพิ่มแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาให้ ให้ดูว่ารถนี่มันใหม่จริงๆคันนี้ รถเป็นสีดำนะครับ อ๋อจะเป็นสีเทาดำตัวเนี้ยครับ อ่าเนี่ยมีส่วนลิ้นหลังมาให้ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ด้านท้ายนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง เป็นเปิดประตูท้ายเนี่ยเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวไฮบริดเนี่ยครับมันจะไม่มีในส่วนของแถวสามนะครับเป็นเบาะสองแถวในส่วนของแถวสามเนี่ยเขาจะไปเก็บสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริดตรงนี้ก็จะได้เก๊ะ ได้เก๊ะเก็บของส่วนหนึ่งนะครับเป็นพลาสติกกันน้ำได้เผื่อเวลามีของเปียกของนี้ก็ไว้ในเก๊ะตัวนี้ครับ เนี่ยในส่วนเนี้ยสติกเกอร์กันกระแทกอะไรพวกเนี้ยคือยังไม่แกะเลยรถเขาไว้จอดโชว์ครับ เรื่องชนเรื่องอะไรไม่มีแน่นอนนะครับรถคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะดูมอมนิดนึงนะครับรถเพิ่งมาเองเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันก่อน โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนด้านในนะครับคือให้ดูดูได้เลยเนี่ยดูจากตรงนี้ครับ คือปีเนี่ยผลิตปีสิบห้าจริงนะครับแต่ว่ารถเนี่ยเพิ่งมาจดทะเบียนออกขายเนี่ยดูสภาพเบาะครับ ไม่มีรอยยับไม่เอ่อไม่ยุบไม่อะไรครับเบาะ เนี่ย คือบางคนมองว่าเอารถเอ่อมันลากจดอันนี้ไม่ใช่นะครับเนี่ยรถไปโชว์จริงเนี่ยคือเบาะเนี่ยสภาพยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย มีในส่วนของแอร์หลังตัวนี้มา เนี่ยครับแผงข้างอะไรก็เนี่ย สภาพสมบูรณ์มากครับเดี๋ยวให้ดูตรงเบาะคนขับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless มาให้นะครับ ให้ดูตรงเบาะคนขับก่อนเลยคือถ้ารถปีสิบห้าเนี่ยใช้งานมาจริงๆเนี่ย เนี่ยให้ดูสภาพเบาะคนขับก่อน เนี่ยถ้ารถใช้งานเยอะๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยครับเบาะตรงปีกเนี่ยด้านเนี้ยตามการใช้งานตรงนี้จะต้องยุบแล้วจะต้องสุดแล้วครับเนี่ยแต่เนี่ยปีกเนี่ยยังตั้งอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับคือเป็นรถโชว์ไว้โชว์อย่างเงี้ย มันไม่ได้ใช้งานครับไมล์เลยน้อยมาก เนี่ยเบาะคนขับนะเบาะคนนั่งนะครับผู้โดยสารเนี่ยก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ แล้วก็เนี่ยเราได้ในส่วนของชุดแต่งชุดอะไรมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ตัวนี้ก็จะเป็น push start นะครับ เนี่ยไมล์ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเองครับ คือไมล์น้อยมากอย่างที่ผมเรียนตอนแรกตัวนี้เป็นรถ display นะครับของนิสสันก็คือไว้สำหรับเวลาเราไปออกงานจอดโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาเพิ่งจะตัดขายออกมาครับ คือถ้าใครกำลังมองหา X-Trail อยู่เนี่ยก็ลองลองมาดูคันนี้เขาคือได้สภาพใหม่จริงๆโอเคปีอาจจะผลิตปีสิบห้านะครับแต่ว่ารถเนี่ยสภาพใหม่สุดๆก็จะมีในส่วนของ Navigator ให้นะครับกล้องรอบคัน อ่าเดี๋ยวนะ Camera โอเค ในส่วนของกล้องรอบคันให้นะครับออปชันที่ให้มานี่คือค่อนข้างเยอะ คือตัวไฮบริดเนี่ยหลักๆเลยที่แตกต่างเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อตัวเบาะแถวที่สามครับแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาคือความประหยัดน้ำมันเพราะว่าเราจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับช่วยในการขับอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเยอะเลยตัวนี้ก็ระบบ multifunction นะครับก็จะตรงนี้ก็การเรียกดูข้อมูลนะครับจากหน้าจออะไรอย่างเงี้ย กดเรียกดูข้อมูลต่างๆ ครับ แล้วตรงนี้ก็เครื่องเสียงนะครับฝั่งขวาก็ Cruise Control แล้วก็ Bluetooth เชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ เกียร์ก็สามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ step สามารถปรับได้เองครับ แล้วตัวนี้คือเป็นตัวท็อปสุดนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับขับสอง auto หรือล็อกขับสี่นะครับมี กดช่วยเหลือเวลาเราลงทางลาดชันนะครับเครื่องมันจะหน่วงให้ ในเก๊ะตัวนี้ก็จะมีจุดชาร์จไฟสิบสองโวลต์นะครับในเก๊ะแล้วก็ตรงใต้คอนโซล อีกจุดหนึ่งครับเนี่ย ตัวคอนโซลเนี่ยเราให้ดูนะสภาพคือใหม่ ใหม่ทุกอย่างนะครับตัวนี้ใหม่จริงๆคันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูในส่วนห้องเครื่องนะครับเนี่ยอย่างที่ผมเรียนต้นคลิปนะครับรถเนี่ยเพิ่งจอดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยอาจจะดูมอมนิดนึงนะครับแต่เนี่ย คือรถเนี่ยคือสภาพเนี่ย เนี่ยครับน็อตไม่เคยไขนะครับเนี่ยไม่มีรอยไขน็อตเลยรถเนี่ยสภาพเดิมๆจริง สติ๊กเกอร์อะไรที่อยู่ครบนะครับ สำหรับเจ้า X-Trail นะครับตัว สองจุดศูนย์ V Hybrid นะครับเป็นรถผลิตปี สิบห้า จดทะเบียนปี สิบเก้า คันนี้เป็นรถ Display นะครับรถโชว์จากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ตั้งราคาไว้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองนะครับสามารถกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับไปโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับขอบคุณมากครับ